ไปหาเฉลยมาให้แล้ว ยาคูลท์ควรดื่มแบบไหนแบบใช้หลอด หรือแบบเปิดฝาดื่มบริษัทที่ญี่ปุ่น และไทยมาตอบเอง ยาคูลท์เครื่องดื่มยอดนิยมของญี่ปุ่น และก็ได้รับความนิยมอย่างมาก จากคนไทย เช่นกันแม้มีแบรนด์อื่น ๆ ที่ผุดออกมาขายยอมากมาย แต่ก็ยังคงความเป็นผู้นำอยู่เสมอที่ผ่านมาผู้บริโภคมีวิธีดื่มยายาคูลท์ที่แตกต่างกันบางคนใช้หลอด หรือใช้นิ้วเจาะรูบางคนเปิดฝาฟอยล์แล้วดื่มทำให้มีหลากหลายวิธีล่าสุด บริษัทยาคูลท์ที่ประเทศญี่ปุ่น ได้ออกมาตอบคำถามสื่อที่ สอบถามเรื่องวิธีการดื่มที่ถูกต้องโดยแนะนำว่าไม่ควรใช้วัดวิธีเจาะรูในการเปิดขวดดื่ม บริษัทยาคูลท์ระบุว่าวิธีการดื่มที่ถูกต้องที่สุดคือการแกะฝาฟอยล์โดยให้เริ่มจากการพับขอบฟอยล์ที่เป็นชายระบายขึ้นเพื่อทำให้เป็นพื้นที่เรียบ จากนั้นจึงจับขวดแน่นและดึงฝาฟอยล์ออกเพื่อดื่มได้อย่างราบรื่น นอกจากนี้ทางบริษัทยังชี้แจงว่าการใช้มือเจาะรูอาจทำให้มือบาดเจ็บ จากฝาฟอยล์บาดและฝาฟอยล์ที่ถูกเจาะก็อาจทำให้เกิดบาดแผลที่ปากได้ดังนั้น จึงไม่แนะนำให้ผู้บริโภคดื่มยาคูลท์ด้วยวิธีการเจาะรู ขณะที่ Facebook Fanpage Yakult Thailand ก็ได้เคยออกมาโพสต์เรื่องวิธีการดื่มยาคูลท์ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้หลอด โดยระบุว่าขวดยาคูลท์ถูกออกแบบมาให้เป็นทรงข้อตรงกลางรูปร่างคล้ายนาฬิกาทราย เพื่อให้ผู้ดื่มสามารถยกดื่มได้ โดยไม่สำลักดังนั้นทุกๆ คน จึงสามารถดื่มยาคูลท์เพียงแค่ เปิดฝาดื่มได้ง่ายๆ ไม่ต้องหลอด ในปัจจุบันยาคูลท์ในประเทศอื่นๆทั่วโลกต่างก็ดื่มยาคูลท์ด้วยการเปิดฝาฟอยล์ทั้งนี้หากลูกค้าท่านใด มีความจำเป็นต้องใช้หลอดเพื่อดื่มยาคูลท์สาวยาคูลท์ก็ยังมีบริการให้ลูกค้า